สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Many May นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะพามาแกะกล่อง ก็ไม่ใช่กล่องสิเอ่อจะพามาแกะถุงนะคะ กระเป๋าใบใหม่ของเมย์นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เอ่อจ้องมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ได้เลือกซื้อสักทีนะคะ ก็ในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็เป็นกระเป๋าของ Celine นะคะ เป็นชื่อรุ่นนะคะ Medium FOLCO Bag in TRIOMPHE Canvas and Calfskin นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นสีแทนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า detail เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะลักษณะของน้องเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าใบนี้ลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ เขาก็ได้ใช้ในตอนที่เขาไปปารีสด้วยนะคะ เมื่อนานมาแล้วแหละนะคะ ก็เป็น crossbody นะคะ แบบนี้นะคะ ดูรอบๆกันก่อนนะคะ อันนี้เมย์ก็ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เอามาแกะให้ดูกันก่อนนะคะ ก็เป็นตัวโลโก้ของเขาแบบนี้เลยที่เมย์เลือกนะคะ รุ่นนี้จะมีสองสี เป็นตัวสีแทนอันนี้แล้วก็สีขาวนะคะ ไปค่ะ ดูรอบๆกันก่อน นี่เป็นด้านข้างนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เราก็สาย สายกระเป๋าเนี่ยค่ะ เป็น crossbody เป็นยาวๆอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ ก็ตัวกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ตัว FOLCO Bag เนี่ย เขาจะเป็นแบบเปิดปิดแบบนี้นะคะ ก็มีเข็มขัดให้เรารัดนะคะ รูนะคะ ปรับปิดได้สาม สามรูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า Celine Paris นะคะ รูเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็อะไหล่ทองก็เขียนว่า Celine นะคะ อันนี้ก็ Celine เหมือนกันนะคะเอ่อนอกจากสีแทนจะเป็นตัวโลโก้ของเขาแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะที่เขา trim เป็น calfskin นะคะ ที่รอบๆนี้เลยนะคะ เป็น calfskin หมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ หลงไหลได้ปลื้มมาก นี่ตรงนี้อะไหล่นะคะ อะไหล่แทบทุกตัวเลยเขาจะมีคำว่า Celine Paris เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ หนังของสายนะคะ ตรงนี้ค่ะก็มี Celine เหมือนกัน แต่สายเส้นนี้ไม่มีนะคะ มีแค่เส้นนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันอะไรสีทองนะคะ ไล่มา ตัวสายนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูนะคะ ก็ปรับระดับได้ตามชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็นี่ข้างข้างในจะเป็นแบบนี้ละ สีออกแสดๆ ส้มๆ เหลืองๆอะค่ะ สีจริงมันจะเป็น เนี่ยค่ะ สีคล้ายๆถุงของเขานะคะ ข้างในมีช่องอยู่ช่องหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่องใหญ่อันนี้ แล้วก็อันนี้ช่องเล็กเก็บบัตรนะคะ อันนี้ก็ติดมาด้วยนะคะ ก็เป็น Medium FOLCO Tan นะคะ อันนี้ Made in Italy นะคะ ค่ะ ข้างในก็เป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูหนังใกล้ๆ มันสวยมากอะค่ะ คุณผู้ชม เมย์ก็ชอบกระเป๋าแคนวาสแบบนี้นะ Crossbody ก็มีหลายใบก็ซื้อ ไม่หลายใบหรอก มีอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ก็แบบยังจะชอบซื้อแบบนี้อีก เพราะเมย์รู้สึกว่ามันใช้สะดวกค่ะ นะคะ ก็ตอนที่ซื้อมานะคะ เขาไม่ได้ให้มาเป็นกล่องเนาะ เขาให้มาแบบนี้ ถุง ถุง Celine ใบยักษ์ๆเลยอะค่ะ หนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ค่ะ ถุงผ้าสีดำแบบนี้นะคะ ก็ได้ถุงผ้ามาหนึ่งใบใส่น้องไว้นะคะ แล้วก็ได้เป็นกระเป๋าใบนี้แหละ ที่เราเลือกมานะคะ แล้วก็เป็นกล่องใส่ใบเสร็จอะไรต่างๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันดีกว่าว่าอันเนี้ยใส่อะไรได้บ้างนะคะ สำหรับเมย์แล้วความกว้างด้านในก็เป็นระดับพอใช้นะคะ เพราะว่าเมย์มีใบ crossbody ที่ใหญ่กว่านี้นิดนึง มันจะใส่ของได้สะดวกกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเงินของเมย์เป็นใบยาวเนาะ เมย์จะใส่ชอบใช้เงินเป็นกระเป๋าใบยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมย์เอามาลองใส่ใบเนี้ย เมย์รู้สึกว่าเมย์ใช้กระเป๋าตังค์ใบยาวแบบเนี้ยค่ะ มันเอามาใส่ในเนี้ยไม่ได้ เดี๋ยวเมย์ขยายก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ <laughs> ใบเนี้ยใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกระเป๋าตังค์ใบเล็กมาก่อนนะคะ เมย์เล็งไว้อีกอันนึงอยู่นะคะ ก็ใส่ใบใหญ่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ก็จะต้องมีกระเป๋าตังค์ใบเล็กหรือแบบใช้แค่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ ใช้แค่เอาเอาอาจจะเป็นบัตรเครดิตใบสองใบนะคะ บัตรประชาชนก็พอละเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ ก็ สิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันเล็กน้อย อันนี้คือ AirPods นะคะ ก็ใส่ AirPods เข้าไป หนึ่งอัน มีพก AirPods สองตัวนะคะ มีประชุม นะคะ ก็เจลแอลกอฮอล์ก็ใส่เนี่ย มันก็จะพื้นที่ก็จะ อันนี้พ่นกันโควิดนะคะ แล้วก็กระเป๋าใส่เหรียญนะคะ อันนี้ก็ใส่ตังไปด้วยเลยนะคะ ด้วยเรายังไม่มีกระเป๋าตังใบเล็ก ก็ กระเป๋าเก็บกุญแจบ้าน นะคะ ใส่โทรศัพท์ได้อีกนะคะ โทรศัพท์ไม่ใช้ถ่ายก็เลยไม่ได้เอามาใส่ แต่เมย์ลองแล้วค่ะ ใช้ได้ iPhone ได้ทุกไซส์เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วยี่ห้อไหนก็ใส่ได้ทั้งนั้นแหละ เมย์ว่า ประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถใส่ของพวกนี้ได้ แล้วก็ด้านหน้าเนี้ย ช่องมันจะค่อนข้างอยู่ตัว ไม่ได้แบบยวบยวบอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ของได้อีก นะคะ ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นไซส์ที่กระทัดรัดนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแบบไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะคะ ก็ เดี๋ยวเมย์เทียบกับรุ่นอื่นที่เมย์เคย เอ่อเอามารีวิวให้ดูดีกว่านะคะ ว่ากระเป๋ารุ่นอื่นเทียบใบเนี้ยเทียบกับรุ่นอื่นอะเป็นยังไงบ้าง เทียบกับ แอล วี ใบนี้แล้วอะค่ะ ก็ไซส์อะดูใกล้ๆกัน แต่ว่า แอล วี เขาจะเป็นแบบเหมือนจะยาวกว่านิดนึง ไม่นิดแหละ อันเนี้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เซน เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันยาวออกมาจนถึง ข้างนอกเนี่ย อ่ะ ยี่สิบสาม เซน อันนี้ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนนะคะ ซึ่งในกระเป๋าใบเนี้ย เมย์ก็เอามาจาก ไม่ใช่ เมย์เอามาจากใบนี้นะคะ นี่ พอมาจากใบนี้มันเอามาใส่ใบนี้ไม่ได้ก็ ถ้าใครมีกระเป๋ายาวของหลุยหรือว่าของรุ่นอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเอามาใส่อันนี้ไม่ได้เนาะ เราไปหากระเป๋าสั้นมาเพิ่ม ก็หลักๆก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็หวังว่าแบบคลิปของเมย์เนี่ย จะมีประโยชน์บ้างนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เมย์ว่าหาได้ตาม ช็อปทั่วไปแล้วนะคะ ใบเนี้ยเมย์ได้มาจากช็อปของ เอ็ม Quartier นะคะ แล้วก็ราคาที่เมย์ได้มามันจะขึ้นมาแล้วแหละ เอ่อ เมย์ซื้อมา มกราคมนะคะ สองศูนย์สองสาม ใบเนี้ยอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ หกหมื่นหนึ่งพัน สวยมากเลยนะคะ ก็ ไปตามกันเลยนะคะ วันนี้ก็หมดแล้วเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน